สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มีรถนะคะ ปรับราคาลงอีกหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่ารถราคาหนักมากนะคะ กับ Toyota Corolla Altis นะคะ ที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะโฉม Minor Change เป็นรถปี สองพันสิบหก สำหรับคันนี้นะคะ ราคาหน้าป้ายนะคะ นุ่นให้ดูกันเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยหน้าป้ายตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ปรับราคานะคะลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็รีบแคปหมายเลขทะเบียนนะคะ ติดต่อสอบถามนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นรบกวน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะเส้นโครเมียม สอง เส้นนะคะ ตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลางเนาะ ต่อมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ห้ากไก่วแหวน เจ็ดหนึ่งสามหก จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้าย เอกลักษณ์โดดเด่นของโฉม Minor Change อยู่ที่กันชนด้านล่างนะคะ ที่ออกแบบมาในลักษณะ piano black สีดำ ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ Multi Reflector มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันสี่ดวง มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกัน สำหรับล้อของโฉมนี้นะคะของเขาเนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone นะคะ ปัดหน้าเงานะคะ เป็นแม็กห้ารูของแท้จากโตโยต้าเลย ขอบ สิบหก นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับรหัสยางของตัวรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือ สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ ก็เป็นรหัสยางของตัวรถคันนี้สำหรับยางคันนี้นะคะ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ดอกยางยังลึกยังดีอยู่เลย รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลย ซุ้มล้อโค้งเดิมแท้จากโรงงาน ที่ด้านแก้มนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านแก้มทั้งสองข้างเลย ซึ่งอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ นั่นก็คือ Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง สำหรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ และการปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับฝาครอบสีบรอนซ์เงิน สีเดียวกับตัวรถ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้าง ตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วด้วยนะคะ และสำหรับกระจกทุกบานนะคะ มีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเป็นของเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆที่มือเปิดประตูด้านนอกแบบนี้ทั้งสี่บานเลย อ่ะเดี๋ยวเราดูภาพรวมด้านข้างกัน เห็นไหมคะว่าโคมสามเหลี่ยมด้านข้างของเขาเนี่ยอยู่ครบเลย และสีของตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีมาแต่อย่างใด และที่สำคัญไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอน ไม่เคยมีการตัดต่อตัวรถมาด้วยนะคะ ส่วนเชื้อเพลิงที่ใช้ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วน ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อน เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้ารองรับ อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า ด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้แล้ว แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถ ส่วนกระจกบานด้านท้ายก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ สำหรับไฟท้ายของโฉมนี้นะคะ จะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันเลยนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆที่ชุดโคมไฟนะคะ มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม ตรงกลางจะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้า ด้านขวานะคะจะเป็นรุ่นของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ Corolla Altis และด้านล่างจะเป็นรุ่นย่อยของเขานะคะ นั่นคือ หนึ่งจุดหก ตัว G นั่นเองอะต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ นี่ห้องเก็บสัมภาระเขาก็จะเด้งออกมาแบบนี้เนาะอ่าอันนี้นะคะนุ่นเอาไม้กระดานออกมาให้นะคะ เพื่อจะให้คุณลูกค้าได้เห็นรายละเอียดตัวโครงสร้างด้านล่างกัน ด้วยกับตัว Altis เองถือว่าเป็นรถที่มีบอดี้ภายในค่อนข้างกว้างนะคะ ก็เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลย ด้านล่างเขาก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือแม่แรงเป็นอุปกรณ์สำรองที่มีไว้ติดรถนะคะ ไว้ให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองสำหรับรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันเลยนะคะ เป็นสีเปลือกไข่เนาะ เม็ดอาร์คพวกนี้ก็คืออยู่ครบทุกจุดนะคะ เป็น detail รายละเอียดที่มาจากโรงงานทั้งหมด ฝั่งนี้รอยซีลก็สีเดียวกันเลยนะคะ สม่ำเสมอนะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อันนี้เรารับประกันว่าตัวรถเนี่ยไม่เคยจมน้ำแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน ในส่วนของน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เป็นสีบรอนซ์สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆไปเลยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถสังเกตด้วยตัวเองได้เลยนะคะ เนี่ยสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็ไม่เคยนำไปทำสี เห็นไหมคะว่าเม็ดอาร์คเนี่ยที่ขอบประตูด้านหลังพวกนี้ก็คืออยู่ครบขอบยางห้องเก็บสัมภาระก็ไม่มีรอยฉีกขาดด้วยนะคะ นุ่นบอกเลยว่าสภาพดีมากๆเลยนะคะ และยิ่งปรับราคาลงมาแบบเยอะขนาดนี้นะคะ ใครได้ไปนุ่นบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะของเขาเนี่ย หนึ่งจุดหก ตัว G จะเป็นการตกแต่งภายในด้วยสีเบจนะคะ เริ่มกันที่ด้ามจับประตูด้านในทำมาจากเมทัลลิกสีเทานะคะ มือเปิดประตูด้านในทำมาจากโครเมียม ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวล็อกกระจก ระบบเซ็นทรัลล็อก และกระจกทั้งสี่บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ด้านข้างของพวงมาลัยนะคะ จะมีที่พับผูกกระจกมองข้างและปรับกระจกมองข้าง อันนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้า มาพร้อมกับกุญแจ smart keyless แล้วก็ปุ่ม Engine Start นั่นเอง ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย มาพร้อมกับ แอร์แบ็กจำนวน เจ็ด ลูกเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นเหยียบเบรกกดปุ่มนะคะ สตาร์ทเพื่อให้คุณลูกค้าได้ดูในส่วนของเลขไมล์กัน สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด กิโลนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่ได้เขี่ยไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลย ถัดมาที่คอนโซลตรงกลางจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเครื่องเสียง ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับระบบแอร์นะคะของเขาเนี่ยระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิอันนี้คือควบคุมเองได้ตามใจชอบเลย ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลย และในส่วนของตัวเบาะนะคะของเขาเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งสีเบจเนี่ยถือว่าเป็นสีที่ดูสะอาดสบายตานะคะ แล้วก็ตัวเบาะหนังเองก็ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายเลยเนาะ ต่อมานะคะที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันเลยนะคะ มีสาย belt ให้สามเส้นแปลว่าออกแบบมานะคะ รองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัย ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะ และระยะห่างระหว่างตัวเบาะแถวหน้าและแถวหลังค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายเลย ตรงกลางมีช่องจ่ายไฟให้ถึงสองจุดเลยนะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลังส่วนด้านบนนะคะ เพดานด้านบนค่อนข้างสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดแม้แต่นิดเดียวเลยนะ และสุดท้ายนะคะ ที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วก็ มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะตัวเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊ส แล้วก็ไม่เคยมีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลย ซึ่งอันนี้สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษร อันนี้จะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ นุ่นให้ดูกันชัดๆใกล้ๆไปเลยนะคะ โครงสร้างเดิม เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบ น็อตแก้มสีเดิม เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คสภาพดีสมบูรณ์ คานซ้ายเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์คที่คานพวกนี้ก็คืออยู่ครบ สำหรับคันด้านหน้านะคะ เดิมๆตรงๆเลย โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ อันนี้เรารับประกันเลยนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีการชนหนักมา แต้มสีก็ที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบ คันด้านขวาเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ น็อตแก้มด้านขวาและน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาเนี่ยสีเดิมเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลย และสุดท้ายสติกเกอร์สามจุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สีอยู่ครบเลยนะคะ อันนี้เรารับประกันตัวโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีการชนหนักนะคะ ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้นะคะ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะโฉม Minor Change ปี สองพันสิบหก จากราคาเดิมนะคะ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ลดเหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนะคะ นุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ